คำอธิษฐานขอการช่วยกู้ อิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อที่สองได้กล่าวว่า เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบห้า กล่าวว่า เขาจะร้องทูลเรา แล้วเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขา ข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกสรรเสริญพระองค์ เพราะการช่วยกู้เป็นของพระองค์ ผู้ทรงกระทำให้ลูกมีชัยเหลือล้นเหนือสถานการณ์ต่างๆ เมื่อลูกลุยข้ามน้ำ น้ำจะไม่ท่วม เมื่อลูกลุยไฟ ไฟจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญลูก ลูกขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้จากปัญหาเหล่านี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน